นางเอกโปเกมอนคนที่คอยสร้างสีสันในเนื้อเรื่อง และคอยช่วยเหลือ support และเป็นกำลังใจให้พระเอกอยู่เสมอ แต่ไม่ใช่สำหรับเธอคนนี้โคฮารุนางเอกตัวประกอบของเรา สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม A M G studio นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงรวมเหตุผลว่าทำไมโคฮารุถึงเป็นได้แค่นางเอกตัวประกอบนะครับ ตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลย มาดูกันที่เหตุผลแรกหรือเหตุผลที่หนึ่งนะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือโคฮารุเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมากเกินไป จนไม่ยอมลาหยุดเพื่อไปผจญภัยกับซาชิและบักโก ถึงแม้ว่าการศึกษาจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่มันก็ใช้ไม่ได้ในการเป็นนางเอกโปเกมอน เพราะธีมเรื่องคือการออกผจญภัยพร้อมกับโปเกมอนเพื่อตามหาความฝัน เหตุผลที่สองโคฮารุเป็นนางเอกโปเกมอนคนแรก ที่กว่าจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็ฟาดไปถึงตอนที่หนึ่งร้อยกว่า ถึงแม้ว่าในอนิเมะนางจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน แต่ว่าโคฮารุก็ไม่ได้คิด ที่จะเดินตามรอยเท้าพ่ออย่างศาสตราจารย์ซากุระงิ โดยการตั้งใจเรียนเพื่อที่อนาคตนางจะได้กลายเป็นศาสตราจารย์เหมือนกับพ่อของนาง จึงทำให้โคฮารุเป็นนางเอกโปเกมอนที่มีพัฒนาการที่ช้าที่สุด จะ battle ก็ไม่ battle จะจับโปเกมอนก็ไม่จับ หรือการจะมาประกวดโปเกมอนก็เพิ่งมาประกวด เหตุผลที่สามโคฮารุไม่พยายามหรือติดตาม เข้าใกล้ซาชิเหมือนนางเอกโปเกมอนคนอื่น จึงไม่ค่อยเกิดโมเมนต์น่ารักให้กับคนดู อย่างตอนที่ซาชิเป็นไข้และพยายามที่จะบอกไอรอนเทลกับเซเรนาแต่เซเรนาได้เข้าใจผิดว่ามันคือไอชิเตรุที่แปลว่าฉันรักเธอ นับว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่สร้างโมเมนต์น่ารักให้กับคนดู หรือจะเป็นตอนพิเศษที่ซาชิตบมือกับฮิคาริ เพื่อให้คนดูได้เข้าใจของสายสัมพันธ์ที่ผ่านมาในการเดินทาง ของภูมิภาคชินโอ เหตุผลที่สี่ก็ใกล้เคียงกับเหตุผลที่สาม ในโปเกมอนเจอร์นี่มีการรวมตัวของนางเอกโปเกมอนมากเกินไป จนสามารถกลบรัศมีความน่ารักของโคฮารุไม่เหลือแม้แต่ฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโมเมนต์กับซาชิ งั้นผมจะพูดต่อการสร้างโมเมนต์ของนางเอกโปเกมอนแต่ละภาคที่มากลบรัศมีของโคฮารุ โมเมนต์ที่สามต่อจากฮิคาริ นั่นก็คือลิเลีย ในตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลิเลียได้ตกอยู่ในอันตราย จึงทำให้พี่ชีต้องสวมวิญญาณอัศวินขี่หนูเหลือง เพื่อที่จะมาช่วยลิเลียยามคับขัน หรือโมเมนต์ล่าสุดกับไอริส ในช่วงวินาทีแห่งความสิ้นหวังของไอริส พี่ชีของเราก็ได้เข้ามาปลอบใจ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่สวยหรู แค่เดินมาหาเธอในตอนที่เศร้า และรับฟังในสิ่งที่เธอจะพูด นี่สิต้องเรียกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด เหตุผลที่ห้านั่นก็เป็นเพราะว่าโคฮารุถูกออกแบบมาให้คู่กับบักโก จนเธอมีโมเมนต์กับซาชิน้อยเกินไป เอาง่ายก็คือทุกอย่างคือความผิดของบักโก ที่ไม่สามารถดึงเธอขึ้นมาให้อยู่จุดสูงสุด เหมือนกับนางเอกโปเกมอนคนอื่น เหตุผลที่หกเธอไม่ออกเดินทางผจญภัย ร่วมกับซาชิกับบักโก เพื่อสร้างโมเมนต์แห่งความน่ารัก เหตุผลที่เจ็ดทีมงานเน้นกับการพัฒนาร่างของอีบุยมากเกินไป จนเธอต้องเดินทางเพื่อไปเจอกับเหล่าบรรดา ผู้ครอบครองร่างพัฒนาอีบุยคนอื่น และโดนผู้ครอบครองโปเกมอนเหล่านั้นกลบรัศมีไป ไม่ว่าจะเป็นเซนาหรือแม่หญิงเอริกะ รวมไปถึงตัวละครที่น่าคล้ายกับเธออย่างฮารุฮิ เหตุผลที่ แปด ทีมงานโปเกมอนไม่ยอมให้โปเกมอนกับโคฮารุเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นการจับโปเกมอนหรือการสร้างสัมพันธ์กับโปเกมอนตัวอื่น แล้วดึงให้มาเป็นพวก ทีมงานก็ไม่ทำทั้งที่โปเกมอนบางตัวที่เจอในตอน บางทีอาจจะเชื่อใจโคฮารุแล้วกลายมาเป็นพวกแต่ทีมงานก็ไม่ทำได้แต่พบเจอแล้วก็จากไป เหตุผลที่เก้าโคฮารุไม่ค่อยเผชิญหน้ากับแก๊งล็อกเก็ตหรือต่อสู้กับเทรนเนอร์คนอื่น เพื่อที่จะ up level ให้กับอีบุย จนทำให้โคฮารุเป็นนางเอกโปเกมอนที่อ่อนแอที่สุดในประวัติศาสตร์ เหตุผลที่สิบ อันนี้คิดเอาเองนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความคิดที่ทุกคนคิดเหนือกว่าผม ว่าโคฮารุทำไมถึงเป็นได้แค่นางเอกตัวประกอบ แต่ยังไงก็ตามอนิเมะโปเกมอนเจอร์นี่ก็ได้ทำตอนเฉพาะของโคฮารุให้พวกเราดู ตั้งสองกว่าตอน มาดูกันว่าอาทิตย์นี้เธอจะมีพัฒนาการอย่างไร ในการเป็นเทรนเนอร์ของอีบุย ยังไงก็ตามผมต้องขอโทษทุกคนนะครับที่ว่าให้กับโคฮารุ แล้วใช้ความคิดส่วนตัวของผมเป็นที่ตั้ง ว่าสิ่งที่ผมพูดไปอาจจะไม่ถูกใจใครบ้างต้องขออภัยนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปจะเนี่ย